สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกซึ้งเรื่องปรัชญาสโตอิกนะคะ เพื่อหาวิธีสร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน มีแหล่งข้อมูลที่พูดถึง สิบ กฎที่จะทำให้ไม่มีใครหยุดยั้งได้ น่าสนใจมากค่ะ เราจะมาดูเอ่อแนวคิดสำคัญสำคัญกันนะคะ ว่าจะช่วยให้เราเผชิญชีวิตได้แบบไม่หวั่นไหวสงบขึ้นได้ยังไง
ครับ เป็นแนวคิดที่ดีเลยครับ เพราะจริงๆ สโตอิกเอ่อไม่ใช่ว่าต้องไปกดอารมณ์ไว้นะครับ แต่คือการทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าอะไรที่เราควบคุมได้จริง ๆ ซึ่งก็คือความคิดเราการตอบสนองของเราเองนี่แหละ กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม อย่างพวกเหตุการณ์ภายนอก เหมือนที่มาคัสออเรลิอุสเคยบอกไว้ว่า เรามีอำนาจเหนือจิตใจไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอก พอเข้าใจตรงนี้ก็จะเจอความเข้มแข็งครับ
ค่ะ เริ่มต้นได้ดีเลยค่ะ แนวคิดแรกที่แหล่งข้อมูลพูดถึง คือการหมกมุ่นอย่างมีประสิทธิผล ฟังดูเข้มข้นนะคะ มันต่างจากเอ่อการคิดวนๆทั่วไปยังไงคะ
ต่างกันที่เป้าหมายครับ อันเนี้ยเป็นการจงใจใช้พลังความคิดของเรา โฟกัสไปที่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ สิ่งที่มันสอดคล้องกับคุณค่าหลักของเรานะครับ แทนที่จะแบบกระจายความสนใจไปเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เยอะแยะ คนที่ฝึกแบบเนี้ยเขาจะเลือกเรื่องที่ควรหมกมุ่นอย่างรอบคอบ แล้วก็ทุ่มเทสมาธิกับพลังงานให้มันอย่างต่อเนื่องครับ
อ๋อ เหมือนเลเซอร์เลยนะคะ ไม่ใช่ไฟฉาย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือโฟกัสชัดเจน
แต่การหมกมุ่นแบบนี้เนี่ย มันจะไม่ทำให้เราเอ่อยึดติดกับผลลัพธ์มากไปเหรอคะ
นั่นแหละครับ เป็นจุดที่เชื่อมกับอีกแนวคิดเลย คือการปล่อยวางเชิงกลยุทธ์ คือมันไม่ใช่การไม่ใส่ใจนะครับ แต่เป็นความสามารถที่จะใส่ใจมากๆ แต่ก็ยังเอ่อรักษาระยะห่างทางอารมณ์ไว้ได้ เพื่อให้เรามองเห็นภาพรวมชัดเจน เป้าหมายหลักคือควบคุมการตอบสนองของเราเอง ไม่ใช่พยายามไปคุมเหตุการณ์ พอทำได้แบบนี้เราก็จะรับมือกับความผิดหวังได้ดีขึ้น ไม่เสียศูนย์ง่ายๆครับ
หมายความว่าเราก็ยังทุ่มเทนะคะ แต่ว่าไม่
ใช่ครับ ไม่ผูกติดกับผลลัพธ์จนเกินไป
เหมือนความสัมพันธ์ที่เรารักเต็มที่ แต่ก็ยอมรับว่าเราควบคุมเขาหรืออนาคตไม่ได้ทั้งหมด
ถูกต้องเลยครับ การปล่อยวางแบบนี้มันช่วยเปลี่ยนความกังวล ให้เป็นความรู้สึกขอบคุณในปัจจุบันขณะมากกว่า แล้วมันก็สร้างความมั่นคงทางอารมณ์ให้เราด้วย ซึ่งสำคัญมากๆกับการตัดสินใจที่นิ่งและเฉียบคมครับ
ค่ะ เหมือนสร้างเกราะข้างในให้ตัวเองนะคะ แล้วแนวคิดการสร้างความเข้มแข็งระดับจุลภาค หรือ micro resilience ล่ะคะ อันเนี้ยมันทำงานยังไงในชีวิตประจำวันคะ ดูเหมือนต้องฝึกเยอะเลย
ใช่ครับ ความเข้มแข็งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้สร้างกันตอนเจอเรื่องใหญ่ ๆ ทีเดียว แต่มันค่อยๆ พัฒนาจากการรับมือเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราเจอทุกวันนี้แหละครับ เช่นแบบรถติดเน็ตหลุด หรือแผนที่วางไว้มันไม่เป็นอย่างที่คิด หลักการคือมองเรื่องขัดใจเล็ก ๆ พวกนี้เป็นสนามซ้อมให้เราฝึกรักษาความสงบ ฝึกมองในแง่ดี ฝึกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป เซเนกาก็เคยแนะนำให้ลองใช้ชีวิตแบบเออสมถะดูบ้าง ก็เพื่อเตรียมใจรับความไม่แน่นอนนี่แหละครับ
อ๋อ เหมือนซ้อมรับมือเรื่องใหญ่ ๆ ผ่านการจัดการเรื่องเล็ก ๆ สินะคะ แสดงว่าพื้นฐานสำคัญที่สุดก็น่าจะอยู่ที่วิธีคิดของเราเอง
แม่นยำมากครับ ทั้งหมดเนี่ยมันวางอยู่บนรากฐานของการควบคุมเสียงในใจของเรานี่แหละ อย่างที่เอพิกเทเทสบอกไว้เลยครับว่า ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ทำให้เราทุกข์ แต่เป็นการตัดสินของเราเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น หัวใจสำคัญคือการรู้ทันความคิดอัตโนมัติของเรา แล้วก็ผลกระทบทางอารมณ์ที่ตามมา จากนั้นก็ค่อยๆเลือกตีความสถานการณ์นั้นใหม่ อย่างมีสติ เป็นกลาง และเป็นประโยชน์มากขึ้น
การรู้ทันแล้วก็เลือกตีความใหม่ ฟังดูเป็นทักษะที่สำคัญมาก แต่ก็น่าจะท้าทายนะคะ โดยเฉพาะเวลาอารมณ์กำลังมาเต็มๆ
แน่นอนครับ มันไม่ใช่การพยายามกำจัดความคิดลบให้หมดไปนะ แต่คือการพัฒนาทักษะในการคุยกับความคิดเหล่านั้น แบบตั้งคำถาม ปรับมุมมอง ไม่ให้มันมาครอบงำเราได้ง่าย ๆ ซึ่งพอทำได้ มันก็จะนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่า ความต้านทานความเปราะบาง หรือ anti-fragility นะครับ คือไม่ใช่แค่ทนต่อความยากลำบาก หรือแค่ฟื้นตัวกลับมาเท่าเดิม แต่สามารถเติบโตแข็งแกร่งขึ้นจากความท้าทายนั้นๆ ได้เลย
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปแล้วเอ่อกลยุทธ์จากสโตอิกเหล่านี้ก็เหมือนให้เครื่องมือที่เราเอาไปใช้ได้จริง ๆ เนาะเพื่อรับมือความท้าทายต่างๆ โดยการหันมาโฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้อย่างแท้จริงคือใจเราเอง การสร้างความเข้มแข็งจากเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ แล้วก็ฝึกตีความสถานการณ์อย่างมีปัญญา การเป็นคนที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้เนี่ย จริง ๆ ไม่ใช่ว่าต้องไม่มีปัญหาเลย แต่คือการมีทักษะข้างในที่แข็งแรงพอจะก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ด้วยความสงบและเข้าใจนะคะ
ใช่เลยครับ ผมขอฝากข้อคิดให้ไปลองสังเกตตัวเองต่อดูนะครับ ลองดูพวกความไม่สะดวกเล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันที่ปกติอาจจะทำให้เราหงุดหงิดง่าย ๆ แล้วลองถามตัวเองดูว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนแค่การตัดสิน หรือการตีความของเราที่มีต่อเรื่องนั้น โดยที่สถานการณ์มันยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ ประสบการณ์ทางอารมณ์ของเราจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการฝึกควบคุมเสียงในใจ แล้วก็สร้างความเข้มแข็งจากสิ่งเล็ก ๆ รอบตัวเราได้เลยครับ